หอยสดๆจ้านี่ ขยับเคลื่อนไหว สดของแท้เด้อค่ะเด้อ บ่แม่นสดของตั๋วค่ะ น้องเหมียวเก็บขึ้นมาใหม่ๆสดๆเลยค่ะ สวัสดีจ้า มีบัดนี้ คือแหล่แท้เนาะ สวัสดีจ้า มื้อนี้กะเลิกงานค่ะ แล้วก็ฟ้าว ฟ้าวคักเลยค่ะ เพราะว่ามีพี่คนไทยเพิ่นมาเที่ยวแถวบ้านเหมียวเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นอยากได้หอยจูบกลับบ้าน กลับไปกินนำเนาะค่ะ กะในจำนวนปริมาณหลายเติบจ้า มื้อนี้น้องเหมียวก็สิพาทุกท่านเนาะค่ะ มาเบิ่งหอยจูบทะเลสวีเดนเนาะค่ะ สดๆจากหม่องเลยค่ะ ว่าอยู่จั่งใด อยู่แบบใดเนาะค่ะ มาเด้อจ้า แล้วก็น้องเหมียวมาแบบเร่งด่วนค่ะ เพราะว่า <coughs> ฝนกำลังสิตกจากขี้ฟ้าก็มืดมาแล้วเนาะจ้า อยากได้เงิน อยากได้รายได้พิเศษค่ะ น้องเหมียวก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดคลิปเนาะจ้าเนาะ ลมแฮงแฮงจ้า บ่ฮู้ว่าได้ยินบ่เนาะค่ะเนาะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะค่ะ จะเป็นคลิปที่ว่าลมแฮงค่ะ เพราะฉะนั้นน้องเหมียวก็เลยจะต้องใส่ดนตรีเด้อค่ะเด้อ เวลาที่น้องเหมียวพาย่างเบิ่ง <coughs> หอยจูบข้างฝั่งริมฝั่งทะเลเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ทุกท่านที่แวะเข้ามาชม มาทักทายเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าท่านจะอยู่มุมใดของโลกใบนี้เด้อค่ะเด้อ ขอให้มีความสุขหลายๆจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย มาจ้า มาเก็บหอยสดนำกันเด้อจ้า หอยสดจากทะเลสวีเดนเนาะค่ะเนาะ รสชาติก็แซ่บ หอยหวานค่ะ เอาไปคั่ว เฮ็ดแกงคั่ว ผัดเผ็ดเมนูป่า ต้ม ก้อย ลาบเนาะค่ะเนาะ กินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะ แล้วมันก็สิเก็บก่อนเนาะค่ะ เก็บมารวมกันไว้ค่ะ แล้วค่อยจะแยกเนาะค่ะ กะไซส์ที่น้องเหมียวเก็บส่วนใหญ่เนาะค่ะ กะอยู่ประมาณ 1 นิ้วเนาะค่ะ น้ำกะพัดแฮงเนาะค่ะ น้องเหมียวบ่สามารถเลือกทีละตัวได้เนาะค่ะ เพราะว่าต้องฟ้าวเก็บจ้า ฝนก็สิมา ต้องเก็บขึ้นมารวมกันไว้เทิงโคกเนาะค่ะ เทิงบกเนาะค่ะ แล้วค่อยเลือกเอาหน่วยใหญ่เนาะค่ะ เวลาน้องเหมียวขาย น้องเหมียวจะบ่ขายผสมไซส์ค่ะ สงสารผู้เพิ่นซื้อไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อยากกินของดีของแซ่บเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นน้องเหมียวก็ต้องเลือกดีๆ ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ รายได้เสริมค่ะ หลังเลิกงาน คะน้าทะเลก็จะหมดงวดไปเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นเก็บบักหอยค่ะ หอยจูบนี่กินได้ทั้งปีค่ะ แล้วก็หม่องที่น้องเหมียวเก็บเด้อค่ะเด้อ จะต้องสะอาดเนาะค่ะ น้ำไหลเวียนง่าย บ่แม่นแหล่งสกปรกเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งมันจับกันอยู่มัน ปกติน้องเหมียวจะมีหวิงมาใส่นำเด้อจ้า อันนี้ลืมเอาขึ้นรถมานำจ้า วางไว้นี่ก่อน นี่จ้า ไต่ลงน้ำไวๆ เด้อจ้านี่ อันนี้ก็หน่วยน้อยโพดบ่เอาเนาะ แซ่บจ้ะนี่ เพีย ก็ฟ้าวกำเอากำเอา แล้วค่อยไปแยกทีหลังค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ เราจะกองไว้สิปุ๊บเนาะค่ะ ตอนเวลาน้องเหมียวเก็บลงถังเด้อ น้องเหมียวก็จะเอาหน่วยประมาณนี้ค่ะ ต้องได้ประมาณ 1 นิ้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สดๆ เลยจ้า สดๆ จากทะเลเลย ลมก็ลมแฮงๆ ค่ะ หนาวสะงักๆ อยู่ เพื่อความอยู่รอดค่ะ ต้องอดทนค่ะ หอยสดไหมคะ สดพอไหมคะ สดๆ เลยนะคะ